ค่ะเด็กๆพบกับหน่วยใหม่นะคะ หน่วยนี้นะคะ หน่วยที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก่อนจะเข้าหน่วยนะคะ เราจะมาร้องเพลงกันก่อนหนึ่งเพลงนะคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับ บี บี แอล นะคะ มีชื่อเพลงว่ากรรไกรค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วมาฟังกันเลยค่ะ
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
คุณครูมีท่าทางให้ด้วยนะคะ กรรไกรคือยังไงคะครูซา
แบบนี้เลยค่ะ
กรรไกรแบบนี้นะคะ ไข่
ไข่
ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาท
ห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
เดี๋ยวเรามาพร้อมกับเสียงเพลงเลยนะคะเด็กๆ มาค่ะ พร้อม กรรไกร
ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
อีกหนึ่งรอบค่ะเด็กๆ เร็วกว่านี้นะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะหนึ่งสองสาม
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่
ผ้าไหม
ไข่กรรไกร
อ่าหน่วยนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเครื่องทุ่นแรงสามนะคะ คืออะไรคะเครื่องทุ่นแรง คือสิ่งของที่ใช้แทนความประหยัดเวลานะคะ เช่นเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่งก็คือกรรไกรฉับๆนี่ที่ครูซาถือนะคะกรรไกรแทนอะไรคะครูซา
อ่า
แทนการ
ฉีก
นะคะ ฉีกกระดาษนะคะจะไม่ตรงแล้วก็มีความล่าช้าในการทำนะคะ ถ้าใช้กรรไกรในการตัดกระดาษ กรรไกรในการตัดกิ่งในการตัดกิ่งไม้นะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยทุ่นแรงและประหยัดเวลาได้ด้วยนะคะ เรื่องที่สองคือเรื่องสนุกในการใช้
เครื่องดูดฝุ่น
นี่ค่ะที่ครูซาถืออยู่นะคะอันนี้เรียกว่าเครื่องดูดฝุ่นนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ต่อไปเครื่องที่สามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องซักผ้าจอมพลังค่ะเด็กๆ เรื่องที่สี่มีไหมคะเครื่องซักผ้าคุณซัก
มีค่ะมีค่ะคุณครูทิพย์
ลองให้เด็กๆดูสิคะ
นี่นะคะ
เครื่องซักผ้านะคะ และเรื่องที่เท่าไหร่ละที่สี่นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตู้เย็นเย็นเย็นค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับลิฟต์นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกนะคะในการใช้นะคะ วิธีการใช้นะคะในการใช้เครื่องดูแลต่างๆนะคะ การดูแลรักษานะคะ ในการที่เราจะระวังอันตรายในการทำกิจกรรมต่างๆ ให้ปลอดภัยนะคะ มาดูกันเลยค่ะที่หนึ่งค่ะเด็กครูสากรรไกรเป็นแบบไหนคะ
อันนี้นะคะอย่างแรกนะคะของใกล้ตัวของเราคือกรรไกรตัดกระดาษค่ะคุณครูทิพย์
ใช่ค่ะที่เด็กเคยใช้อยู่ใช่ไหมคะ
นี่ทุกครั้งที่เราทำใบงานเราจะต้องใช้กรรไกรนะคะอ่าอันนี้สามารถตัดกรรไกรตัดผ้าได้นะคะแต่ตัดผมกับตัดเสื้อนักเรียนได้ไหมคะเด็กๆครูทิพย์
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะต่อไปนะคะจะเป็นกรรไกรเหมือนกันแต่จะเป็นกรรไกรตัดหญ้านะคะเด็กๆก็คืออันนี้สามารถตัดหญ้าไม่สามารถที่จะตัดกระดาษหรือว่าตัดผ้าได้นะคะคุณครูทิพย์
ค่ะและอันนี้ค่ะที่คุณครูถืออยู่นะคะ ทำอะไรอ่ะครูซาคุณครูไม่รู้จักเลยเนี่ย
อันนี้จะเป็นกรรไกรตัดกิ่งค่ะ
โอ้
ตัดกิ่งไม้
เด็กๆตัดเองได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อืมต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยด้วยนะคะอันนี้ต่อไปเครื่องที่สองค่ะเครื่องดูดฝุ่นค่ะครูซา
เครื่องดูดฝุ่นนะคะอันนี้เลยนะคะคุณครูขออนุญาตตั้งไว้บนโต๊ะนะคะเครื่องดูดฝุ่นอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ดูดฝุ่นนะคะใช้แทนไม้กวาดได้ค่ะคุณครูทิพย์
โอ้ย อ๋อค่ะ
นี่นะคะเราสามารถดูดฝุ่นในบ้านในห้องนอนแล้วก็ในรถได้นะคะเด็กๆอ่า
โอ้โหต้องสะอาดแน่ๆเลยนะคะ
ใช่
อ่ะต่อมาค่ะเป็นเครื่องซักผ้าจอมพลังนะคะแบบนี้นะคะเด็กๆที่บ้านมีไหมคะอันนี้นะคะก็จะใช้ทดแทนการที่เราจะซักผ้าเองในกะละมังนะคะเราก็จะเปลี่ยนมาโดยการที่เราจะมาใช้เครื่องซักผ้าแบบนี้นะคะช่วยให้ประหยัดเวลานะคะในการซักเราสามารถใช้เวลาว่างตรงนี้ไปดูดฝุ่นได้นะคะไปทำอะไรได้อีกไป
ไปตัดหญ้าก็ได้ค่ะคุณครูทิพย์
ตัดหญ้าก็ได้นะคะในช่วงตัดในช่วงที่เราจะซักผ้านะคะเวลาซักเราก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองค่ะอ่ะต่อไปค่ะเรื่องเกี่ยวกับตู้เย็นค่ะครูซา
ตู้เย็นโอ้
นี่ตู้เย็นนะคะจะใช้ทดแทนอะไรได้นะคะเด็กๆ
กระติกน้ำร้อนกระติกน้ำแข็งได้ค่ะ
อ่ากระติกน้ำแข็งนะคะเพราะว่ากระติกน้ำแข็งเนี่ยจะสามารถเก็บความเย็นได้แค่เพียงเวลานิดหน่อยนะคะแต่ถ้าตู้เย็นเนี่ยจะสามารถเก็บความเย็นได้ในระยะเวลานานนะคะแล้วก็ช่วยในการที่เราจะแช่ผักแช่ผลไม้นะคะแช่เนื้อสัตว์นะคะเพื่อเป็นการถนอมอาหารได้ด้วยนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะเด็กๆนี่เดี๋ยวให้ครูซา
นี่
อธิบายให้เด็กๆฟังปิดหน้าครูทิพย์ไปเลยนะคะเป็นอะไรคะครูซา
อันนี้นะคะจะเป็นลิฟต์นะคะนี่ลิฟต์นี้นะคะส่วนมากจะอยู่ในโรงพยาบาลโรงเรียนที่มีตึกตึกสูงสูงนะคะแล้วก็ คอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะคะอันนี้นะคะลิฟต์จะมีประตูแบบนี้นะคะเวลาเราจะเข้าไปในลิฟต์นะคะและเราจะต้องกดก่อนว่าเราจะขึ้นชั้นไหนกดปุ๊บกดตรงนี้นะคะเขาจะมีปุ่มประตูลิฟต์ก็จะเปิดค่ะ นี่จะเปิดปุ๊บ อ่ะก็จะมีเราหรือว่าจะมีคนอยู่อยู่ก็ได้นะคะ จะเข้าไปในนี้ปุ๊บ ประตูลิฟต์ก็จะปิด ก่อนที่ประตูลิฟต์จะปิดนะคะ เด็กๆ จะมีปุ่มกดอยู่ข้างๆประตูนะคะ เรากดปิดปุ๊บ เราก็กดชั้นที่เราจะขึ้นชั้นไหน สมมติว่าครูช้าจะขึ้นไปชั้นเก้านะคะ คุณครูช้าก็จะกดที่หมายเลขเก้าปุ๊บ อ่ะกดแล้วนะคะ ประตูลิฟต์ก็จะปิดค่ะเด็กๆ ปึ๊บ แล้วก็ปิดจะมีไฟเตือนว่าลิฟต์อันนี้กำลังขึ้น พอถึงชั้นเก้านะคะ เขาก็จะเปิดโดยอัตโนมัตินะคะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยขึ้นลิฟต์ไหมคะ อ่า ลิฟต์อันนี้นะคะ ระวังได้เลยนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปคนเดียวได้นะคะ นอกจากต้องมีใครดูแลคะครูทิพย์
ผู้ปกครองนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะจบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะใน ห้า เรื่องนะคะ คุณครูมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วย ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ อ่ะคำศัพท์คำแรกนะคะ อ่านว่า C L E A N อ่านว่า clean ค่ะเด็กๆ แปลว่า ความสะอาดนะคะอ่ะคำต่อไปค่ะ
สะอาด
คำนี้นะคะเด็กๆ อ่านตามคุณครูด้วยนะ S
S
E
E
A
A
T
T
อ่านว่า seat
seat
แปลว่าที่นั่งค่ะ
ที่นั่งนะคะ
อ่ะ ต่อมาค่ะ คำนี้ B
B
double E
double E
B แปลว่าผึ้งค่ะ
B ผึ้งนะคะ
จ้า ต่อมาค่ะ T
T
double E
double E
T
T
H
H
teach
teeth
ฟัน
ฟัน
ค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ T
T
R
R
double E
double E
tree
tree
ต้นไม้
ต้นไม้นะคะ
อ่า จบแล้วนะคะคำศัพท์ในสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะทำความสะอาดบ้านด้วยนะคะ ส่งรูปภาพกลับมาด้วยนะ ไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
ค่ะ